สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับชัยนาวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียว วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับอาจารย์ก็ขออนุญาตพาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานที่อาจารย์ให้ไว้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเมื่อวานนี้ที่ช่องทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวนะครับเมื่อวานนี้ที่อาจารย์ให้ก็คือบาร์เซโลนาครับอ่าเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบสิบนะครับผลปรากฏว่าบาร์เซโลนาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับเสียครึ่งนะครับเมื่อวานนี้คู่นี้เสียครึ่งส่วนที่สูงต่ำนะครับคู่นี้สูงต่ำเมื่อวานนี้อาจารย์ให้ต่อสูงนะครับหน้าสองลูกครึ่งควบสามลบสิบครับก็จบที่สามลูกนะครับสอง หนึ่งก็สามลูกได้กินครึ่งนะครับก็ถือว่าตามเชิงเสียครึ่งสูงต่ำได้กินครึ่งนะครับถือว่ายกไปครับก็เจ้าเจ้ากันไปนะครับถ้าใคร ได้เล่นตามเชิงหรือว่าเล่นสูงต่ำพร้อมกันแต่ถ้าใครเลือกตามเชิงอย่างเดียวก็เสียครึ่งครับใครเลือกสูงต่ำอย่างเดียวก็กินครึ่งครับยังไงก็ วันนี้ก็ต้องต่อสู้กันอีกนะครับถือว่าเจ้าๆไปครับส่วนที่ห้อง วี ไอ พี เมื่อวานก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี เมื่อวาน วี ไอ พี อาจารย์ให้แมนยูนะครับได้กินครึ่งครับก็อย่างดีนะครับส่วนสเต็ปในห้อง วี ไอ พี ของอาจารย์เมื่อวานนี้แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งสวยพี่สวยครับเมื่อวานสเต็ปอ่าสเต็ปสามในห้อง วี ไอ พี ของอาจารย์แตกนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามอาจารย์ในห้อง วี ไอ พี ด้วยนะครับใครอยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี หรืออยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์แอดมาเลยนะครับช่วงนี้สดเหลือเกินนะครับอาจารย์บอกแล้วว่าแตกบ่อยแล้ว วี ไอ พี เข้ากินเต็มกันทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ก็แอดไลน์มาที่ kendokoty เจ็ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงถ้าทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลไปที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็เคนโดโคตี้นะครับหรือใครจะติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับทีเด็ดบอลหลังโกไลวันบอลสเต็ปสามและก็บอลสเต็ปสองแล้วนะครับตอนนี้อาจารย์เดี๋ยวเพิ่มอีกหนึ่งช่องให้ทุกคนได้ฟังกันเป็นบอลสเต็ปสองและบอลสเต็ปสามครับก็ไปฝากกดติดตามกันด้วยนะครับมีฟุตบอลสเต็ปสองสเต็ปสามให้ได้ ได้ชมได้ฟังกันทุกๆวันเลยนะครับที่นั่นนะครับก็ไปฝากกดติดตามกันด้วยสองช่องทางสามช่องทางนี้เลยนะครับเจอกันทุกวันแน่นอนครับสำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับวันนี้อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลลาลีก้าสเปนสองนะครับวันนี้หนึ่งตัวเช่นเคยก็เป็นการพบกันระหว่างซาราโกซ่าพบกับ คาทาเกทาคาเกน่านะครับก็เตะเวลาตีสามของบ้านเรานู่นเลยครับฟุตบอลน้อยนะครับวันนี้หลังจากอ่าสุดสัปดาห์เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่เราเตะกันมาเยอะแล้วนะครับมีทุกลีกครับวันนี้ฟุตบอลน้อยแล้วก็เลือกกันไปครับเป็นฟุตบอลเล็กๆก็โอเคนะครับไปติดตามกันเลยครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับ ซาลาโกซ่าครับเจ้าบ้านพวกเขาฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขามีอย่างไรบ้างนะครับก็มี กระชับมิตรนะครับมีชนะเอลเช่ครับสองต่อศูนย์ชนะวาเลนเซียสองต่อศูนย์ครับเสมออะโตมิตอสแอตตินอสนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอเกตาเฟ่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็มาชนะไอ้นี่นะครับอาบาแพ้แพ้ลูกโทษนะครับหกต่อห้าครับและในลีกสองนัดหลังสุดของพวกเขาครับก็เสมออีบิซ่านะครับศูนย์ต่อศูนย์แล้วก็แพ้วาลาโดลิดครับสองประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นการชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับหกเกมส่วนคาทาเกน่านะครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาครับก็กระชับมิตรก่อนนะครับเป็นการแพ้วาเลนเซียสามต่อสองครับเสมออีนัสนะครับหนึ่งต่อหนึ่งเสมอเอลเช่หนึ่งต่อหนึ่งชนะลีมูเซียสองต่อศูนย์นะครับแล้วก็ในลีกสองนัดหลังสุดของพวกเขานะครับ เป็นฟอร์มในลีกก็แพ้อัลเบเนียหนึ่งต่อสามแล้วก็แพ้ฮูเอสกานะครับสองประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมามีสองนัดนะครับก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ วันที่สองเดือนสี่ปีสองหนึ่งครั้งล่าสุดก็เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเสมอกันทั้งสองครั้งเลยนะครับที่เจอกันส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านซาราโกซ่านะครับลงเตะมาแล้วคนละสองนัดนะครับทั้งสองทีมลงเตะมาแล้วสองนัด เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับได้สองนะครับก็มีหนึ่งคะแนนรั้งอันดับสิบเก้าของตารางขณะนี้ครับส่วนทีมเยือนคาทาเกน่านะครับลงเตะมาแล้วสองนัดเช่นเดียวกันแพ้ทั้งสองนัดนะครับก็ได้หนึ่งเสียห้านะครับยังไม่มีคะแนนครับรั้งอันดับยี่สิบเอ็ดของตารางขณะนี้ครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ซาลาโกซ่าครับเป็นต่อเสมอควบครึ่งขาวนะครับเสมอควบครึ่งบวกเก้าสิบสามครับอยู่ต่อ ก็เสียน้ำแปดสิบเจ็ดนะครับได้แปดสิบเจ็ดเสียเต็มอยู่รองคาทีน่านะครับได้เต็มเสียเก้าสิบสามครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกลบห้านะครับสองลูกลบแปดสิบสองอยู่ต่อสูงเสียอ่าได้น้ำเก้าสิบนะครับได้เต็มเสียเก้าสิบครับอยู่รองต่ำ ก็เสียน้ำแปดสิบสองนะครับได้แปดสิบสองเสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่เปิดมาที่ให้ให้หน้าน้ำนะครับโอ้โหปวดน้ำลึกเหลือเกินนะครับเปิดหน้าน้ำบวกหกห้านี่นะครับอยู่ต่อกับซาราโกซ่าครึ่งแรกเสียน้ำสองหนึ่งเลยนะครับเสียน้ำห้าห้าแล้วก็อยู่รองทาเกน่านะครับครึ่งแรกได้น้ำได้เต็มเสียหกห้าครับ ส่วนสูงต่ำครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกลบสิบครับครึ่งควบลูกลบเก้าห้าอยู่ต่อกับสูงนะครับเสียน้ำเก้าห้าครับนี่ครับ ได้เก้าห้าเสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำก็ได้เก้าห้าเสียเต็มนะครับนี่คือสี่สิบห้านาทีนะครับของขวามือ อาจารย์ขออนุญาตนะครับทางทางซ้ายมือก็เก้าสิบนาทีครับอาจารย์ก็ขออนุญาตสอแจ้งสมาชิกทุกท่านนะครับเพราะว่ามีสมาชิกเข้าใหม่เล่นแบบนี้ทุกวันนะครับแล้วก็ อ่ายังยังบางคนยังไปไม่ถูกนะครับเล่นไม่เป็นเข้ามาแล้วก็อาจารย์ครับอาจารย์คะหนูไปไม่เป็นเลยค่ะอาจารย์ครับผมไปไม่เป็นเลยครับทางขวาคืออะไรครับแล้วน้ำดำๆน้ำแดงๆเป็นยังไงจิ้มไปจิ้มมั่วเลยนะครับหลายคนก็เลือกลงทุนไม่ถูกนะครับอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์แจ้งไว้ในคลิปให้ทุกๆวันเลยก็น้ำดำๆนี่คือได้ตามตัวเลขนี่นะครับตัวเลขที่ขึ้นไว้แล้วครับเก้าสิบห้าก็คือได้เก้าสิบห้าเสียเต็มครับเนี่ยน้ำดำๆนะครับส่วนน้ำแดงๆนี่ครับน้ำแดงๆครับก็คือได้เต็มเลยนะครับหนึ่งร้อยก็คือได้หกสิบห้าอ่าได้ร้อยนะครับเสียหกสิบห้าเองนะครับถ้าน้ำแดงๆก็เสียตามตัวเลขได้เต็มอย่างเดียวครับน้ำดำก็คือได้ตามตัวเลขแล้วก็เสียเต็มนะครับมันจะสลับกันแบบนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งสอนบอกไว้ทุกทุกวันนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ลองทาคาเกน่าไปครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับฟอร์มของทั้งคู่ไม่ค่อยได้แตกต่างกันเลยนะครับฟอร์มเพิ่งเตะมาสองนัดยังบ่งบอกอะไรไม่ได้เยอะนะครับกับฟอร์มสองนัดหลังสุดของซาราโกซ่าเขาพวกเขาก็มีเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยังไม่ชนะใครครับส่วนฟอร์มของทาเคน่าสองเกมหลังสุดพวกเขาแพ้ทั้งสองเกมเลยนะครับแต่ฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้ฟอร์มวันจันทร์เอาแล้วก็สถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาทั้งสองนัดก็เสมอกันอย่างเดียวนะครับกินกันไม่ลงทั้งคู่นะครับเมื่ออ่าเดือนหนึ่งปีสองหนึ่งแล้วก็เดือนสี่ปีสองหนึ่งนะครับสองไฟหลังสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยครับก็เสมอกันทั้งสองนัดอาจารย์จึงมองว่าวันนี้ก็เช่นเคยครับเสมอกันอีกแน่นอนครับน่าจะแบ่งแต้มกันไปครับแสดงว่าฟุตบอลรู้ทางกันดีนะครับกินอะไรทำอะไรกันไม่ได้นะครับฟุตบอลคู่นี้กินกันไม่ลงอาจารย์จึงมองว่ากับราคาออกมาอ่าเสมอควบครึ่งแบบนี้นะครับสูงต่ำเปิดมาก็ถูกนะครับอาจารย์ย้อนไปดูให้หน่อยนึงครับสูงต่ำเปิดมาแค่สองลูกลบห้านะครับแล้วก็อ่าครึ่งแรกสูงต่ำเปิดมาแค่ครึ่งควบลูกลบสิบเองอาจารย์ถึงมองว่านะครับวันนี้ก็ บอลแล้วดูแล้วไม่น่ายิงครับก็ดูแล้วน่าให้ลองนะครับคู่นี้จึงเลือกว่าให้ลองไปดีกว่าครับ สรุปผลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับวันนี้อาจารย์เลือกว่าให้ลองคาทาเกน่าไปครับน่าเสมอควบครึ่งขาวนะครับแล้วก็ใครที่ชอบสูงต่ำนะครับเลือกจิ้มสูงต่ำอาจารย์ก็ขอเลือกว่าให้ลองสกอร์ต่ำไปครับกับหน้าสองลูกลบห้านะครับดูแล้ววันนี้โอกาสที่เสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับหรือไม่แน่นะครับทีมเยือนอาจพลิกชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยก็ได้นะครับบอลแบบนี้นะครับฟุตบอลสามหน้าก็เลือกว่าให้ลองทาคาเกน่าและให้ลองสกอร์ต่ำหน้าสองลูกลบห้าไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับทุกท่านหรือท่านไหนนะครับที่อยากพูดคุยกับอาจารย์ส่วนตัวหรืออยากเข้าห้อง วี ไอ พี หรืออยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี ส่วนตัวกับอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ kendokoty เจ็ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลไปที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ อ่า แอด copa เจ็ดแปดเก้า ครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมา ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านเลยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ